สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะครับ ตอนนี้พ่อผู้ใหญ่นิ่มกำลังออกมานะครับ
สวัสดีพ่อผู้ใหญ่เป็นไงเป็นไง
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่นะครับ เสร็จกี่ปากแล้วพ่อ
ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อ
นี่
สวัสดีครับผู้ใหญ่นิ่มครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นดาราไปเลยแม่ผู้ใหญ่นะครับ
โอ้กำลังใจท่วม
โอ้มอบช่อดอกไม้นะครับ
โอ้ ให้กำลังใจนะครับ
ให้กำลังใจ
ให้ผิดคนหรือเปล่ากันว่า
วันธนีส่งมาให้คุณพ่อนะคะ
วันธนีวันธนีนี่ว่าที่ลูกสะใภ้เหรอ
จ้า
โอ้วันที่ลูกสะใภ้นะของสวนทุเรียนนะครับ
กอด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 
กอดกอดกอด
อีแม่กอดอีพ่อแม่กอด
กอดน้อยกอดน้อย
กอดกอดอ้ากอดกอด
หันหันมาหันมามาหันมาหันมาหันมา
อ้าว
หอมหอมหอม
สู้สู้สู้นะคะ
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
ผู้ใหญ่ก็เขินเป็นนะ
เขินนะเว้ย
เขินเป็นนะคะคุณพ่อ
เหมือนกับมารับปริญญาเลยนะ
สอบวันนี้เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหม
ยังไม่ได้สอบเลยนั่งรอทั้งวันเหมือนกัน
วันนี้ยังไม่ได้สอบเลย
ไม่สอบเลย
สักข้อก็ไม่ได้กา
ตายเลย
อ่ะให้พ่อพูดเลยพ่อพูดเลย
ไม่ได้กอขอคอไม่ได้กาเลยเหรอพ่อ
ไม่เฉพาะตำรวจก็ข้ามแล้วเดี๋ยววันหลังก็มาใหม่อีก
พ่อไม่ได้กาเลยเนาะกอขอคอคอนี่เนาะ
คิดว่าพรุ่งนี้จะมีต่อไหม
น่าจะหลายวัน
พรุ่งนี้หยุดก่อนค่ะไปช่วยน้ำท่วมบ้างก่อนนะน่าจะวันใหม่เนาะพ่อ
ครับได้ไหมครับตั้งตั้งตั้งได้ไหมตั้งได้ไหม
รอดูทนายอีก
เอ่อเอ่อท่านพ่อครับพ่อผู้ใหญ่นี่อ่านข้อความด้วยนะครับ
อ่านอ่านให้ฟัง
อ่านให้ฟังหน่อย
กำลังใจให้นะครับ
ปวดแขน
ครับฝากช่องมานาสตอรี่นะครับทุกคนครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากไปกดติดตามครับและอีกร้อยคนจะครบสี่พันครับผม
พ่อพ่อพ่อนิ่มครับสอบไปกี่ปากแล้วครับพ่อ
ตอนนี้เขาเขาดูอยู่
ปากเดียวเนาะโอเคครับ
ไม่ไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้
เพิ่งเสร็จไปปากเดียว
ก็อีกห้าหกนาทีก็น่าจะลงมา
อ่า
กลับบ้าน
แต่ยังไม่ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่แล้วบ่
ยังไม่ได้ทำอะไรพ่อก็ทั้งวันเหมือนกับเรารอแม่
อืม
จ้า
ของพ่อก็ยังไม่ได้สอบเหมือนกัน
วันนี้ทำอะไรบ้าง
เขานั่งรออยู่
นั่งรอ
เรานี่แหละโอ้
เรา
แต่เขารอข้างในเราอยู่ข้างนอก
ไม่ตอบอะไรเลยนะ
พ่อพ่อใหม่ได้ไหมครับผมเก็บภาพไม่ทัน
ได้ค่ะลูกได้
พ่อมอบให้แม่
นะเด้
ไม่พ่อมอบให้แม่มานี่เออ
พ่อให้ไปเก็บเฮ้ย
อันนี้นี่โอ้ท่านทาท่านทา อยากมอบให้ขึ้นเออเตรียมไว้กับลูกไส้เพิ่น
เจอกันครั้งแรกที่ไหนครับอ่า
คนละเรื่องแล้ว
เราเจอกันที่ไหนครับ
ปิ๊งปิ๊งกันยังไงครับผมถามความเป็น
อ้าวถามเรื่องความรักแล้วเหรอคะคราวนี้
ความรักแล้วนะ
เจอกันอยู่นี่แล้ววันนี้
เจอที่นี่ค่ะ
ที่นี่เลยเลยทดสอบทดสอบ
ใช่ค่ะอ้าวของผู้ใดพันมาอยู่ในนี้ในกระเป๋า
แจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ สรุปพ่อ
วันนี้สอบ
มันยังไม่ได้สอบไม่ทันใช่ค่ะสอบไม่
เดี๋ยวรอถามท่านทนาย
ต้องถามท่านทนายเนาะ
จะเจ้าหน้าที่เห็นเพราะว่าคนตำรวจ
เดี๋ยวท่านทนายจะออกมาแถลงการอีกครั้งหนึง
เดี๋ยวเราก็รอค่ะจะกลับพร้อมกันวันนี้นะคะ
พร้อมกัน
มาด้วยกันแล้วกลับพร้อมกัน
โอเคครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ถึงแปดเลยครับ
พ่อกินข้าวหรือยัง
ใกล้จะครบแล้วนะฮะ
พ่อกินข้าวเที่ยงหรือยัง
เอา
กินแต่เช้าครับกินขนม
ไม่แม่ใหญ่เตรียมมาให้
ถามยาว
เอาถามไปถามไปจริง
ๆพ่อพ่อกินน้ำหรือยัง
รอบ รอบรอบหน้าขยายเป็นวันไหนพ่อ
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบเนาะ
ค่ะรอดู
รอดู แต่มีนัดที่สามเนี่ย เพราะว่าสอบยังไม่ถึงเนาะ
ต้องมีสามสี่แน่นอน
อ่า
เพราะว่าสอบแต่ละคนเนาะ
สอบแต่ละคนเนี่ย
วันหนึ่งก็หนึ่ง
ถามถามถามเอาให้ถึงแปดนะ
เอาเริ่มจากโอ้ถาม
อ่ะถาม
นั่นโอ้หรอหรอ
มีคำถามนะ
เหนื่อยไหมครับ
พ่อรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ที่มา
ไม่เหนื่อย
เออเออ
ก็รู้สึกดีใจ
เออ
ก็อบอุ่นดี
อ่า
แล้วยูทูบก็เยอะแยะก็มาศาลนัดเราก็มาแล้วก็เคารพกฎหมายมาตามเขานัด
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ไม่ครับ
ตื่นเต้นเนาะ
อีกเรื่องหนึ่งพ่อเรื่องอ่าหลวงปู่นะครับอ่ะประชาสัมพันธ์หน่อย
หลวงปู่ไหน
หลวงปู่เราแหละที่ว่าบุญออกพรรษาพรุ่ง
อ๋อ วันพรุ่งนี้นะครับ
เออ
วันพรุ่งนี้ก็เป็นประเพณีของชาวพุทธไทยของเราเนาะวันออกพรรษาก็จะขึ้นนำขันมักเบงสามสิบหกคู่ขึ้นไปถวาย
ครับ
ทุกๆ ปีวันเข้าพรรษาวันออกพรรษาจะนำขึ้นไปถวายทุกปีหลังจากพระฉันข้าวเสร็จที่วัด
เริ่มเริ่มเริ่มแต่เช้าเลยเนาะ
ก็เจ็ดแปดโมงแล้วนะ
ต้องวัดตามธรรมดาค่ะลุงจิม
ก็พระฉันเสร็จแล้วค่อยขึ้น
ใช่ค่ะ
ขึ้นทำไป
ประเพณีบ้านเรา
ขึ้นไปเหมือนกับภาษาพุทธไทยเราก็ขึ้นไปแจ้งนะว่าออกพรรษาแล้วแบบนี้ไทยก็ไปครอบไปคารวะสมมาถ้าแปลเป็นไทยก็ขึ้นไปแจ้งให้ท่านทราบว่าเออออกพรรษาแล้วพระเจ้าแล้วนะสิ่งอะไรที่ผิดพลาดที่ล่วงเกินก็เป็นอโหสิ
คล้ายๆกันไปขอขมา
ใช่ค่ะถูกต้อง
ม
ก็ยายอุ่นก็ยังเย็บขันมาเป็น
เห็นบอกว่ายายอุ่นเย็บขันหมากเบงสามสิบหรือยี่สิบ
สามสิบหกคู่ค่ะลุงจิมแต่ละปีเราใช้
แล้วก็ประกาศให้ชาวบ้านคนที่เย็บเป็นเย็บช่วยอยู่
ผมไปหาแม่แล้วเมื่อเช้านี่ ผมว่าจะไปจ้างแม่ทำแม่บอกว่าตอนนี้มีออเดอร์ตั้งเยอะเลยก็จ้างแกทำคู่เดียว เพราะว่ามันเยอะ
ก็เอาอยู่ตลาดก็ได้
ตลาดคู่
พูดได้ยี่สิบ
อยากกระจายรายได้
เพราะว่าเราเออเพราะว่าเราไม่ไม่ได้อยู่เลย
กระจายก็เขาไม่ได้ทำทันนี่เนาะ
เราก็มางาน
ซื้อแม่ก็ต้องจะไปซื้อเหมือนเดิม
เขามีออเดอร์รับทอดหมูให้ป้าแตนอีก
ออเดอร์จากคุณมิยุกินะคะหกสิบชุด
เอาแล้วพ่อจะให้ตอนไหนพ่อพรุ่งนี้ไปแต่เช้าเลย
อ้าวกระมัวนี่ก็ไม่นอนแล้ว
ผมไม่นอนเลยเหรอ
จ้า
โอ้ไม่นอนนะ
ไม่นอนนะครับมือนี้ไม่นอนนะครับ
ไม่นอนนะ
ไม่นอนค่ะตั้งใจ
แม่ใหญ่เดี๋ยวไปช่วย
โอ้จริงเหรอคะพักผ่อนเถอะค่ะแม่ใหญ่ทำไหวค่ะ
พรุ่งนี้ล้อหมุนแต่เช้านะพรุ่งนี้นะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอจังหารนะครับโอเคครับพ่อครับครบแล้ว
ครับ
เราไปอำเภอจังหันนะคะทุกคนร้อยเอ็ด
ครับ
แล้วก็ชักชวน FC ไปทำบุญด้วยแล้ว
ทำบุญอยู่วัด
ก็ตอนนี้ก็สอบปากคำไปได้แค่หนึ่งคนพ่อผู้ใหญ่ก็ยังไม่ได้ขึ้นนะคะ
ยังไม่รู้ค่ะเดี๋ยวเราก็รอเขานัดอีกที
รอพี่ทนายนะคะมาอัปเดต
แล้วก็มาถ้าเขานัดวันไหนเราก็ต้องมานะคะ
อืม
แจ้งอีกที
เราก็มาตามนัดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะมาแล้ว
มาทุกนัดเมื่อวานนี้ก็มา
อืมเมื่อวาน
พ่อผู้ช่วยเมื่อวานนี้ก็มาวันนี้ก็มาพ่อผู้ช่วย
ในสองวันแล้ว
จ้า
อาจารย์ประดิษฐ์สองวัน
เมื่อวานก็มาวัน
เมื่อวานเมื่อวานก็อาจารย์ประดิษฐ์ก็ยังไม่ได้ขึ้นเนาะ
ก็ได้มาฟังก็ยังดีได้มาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนก็ดีใจแล้วล่ะค่ะทุกคนนะคะ
ก็ FC ก็คอยดู
ไม่ได้ออกไปไหนมาไหนกลัวเขาเรียก
นั่งอยู่นั่นเลย
นั่งฟังคนอื่นไปเรื่อย
นอน
ทั้งนั่งทั้งนอน
แล้วแล้วลุงเป็นยังไงบ้างครับ
ลุงก็อยู่ข้างบนนู่นนะคะ
ลุงก็เข้าไปรับ
เราก็ไม่ได้เห็นแกหรอก
อืมอ๋ออยู่คนละส่วนกันเหรอ
โอ้ยคนละส่วนละค่ะ
พ่อผู้ใหญ่นี่นั่งอยู่นี่ร่วมไม้นี่
พ่ออยู่ข้างล่างไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย ก็รอก็จะเรียก
รอเรียก
ใช่ค่ะ
โอเคครับพ่อผู้ใหญ่ครับคลิปนี้ก็
ขอบคุณ
โอเคขอบคุณพ่อผู้ใหญ่มาก
ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่กับแม่แม่ออฟนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ